คุณเคยรู้สึกไหม ว่าลึกๆข้างใน ชีวิตมันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ มากกว่าการตื่นนอน ไปทำงาน กลับบ้านแล้วก็หลับไป เหมือนมีเสียงกระซิบเบาๆ ที่พยายามจะบอกทาง แต่คุณกลับได้ยินมันไม่ชัดเจน เหมือนมีภาพบางอย่างฉายขึ้นมาในใจ แต่คุณกลับมองไม่เห็นว่ามันคืออะไร ความรู้สึกโหยหา การตามหาคำตอบ และความปรารถนาที่จะเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของคุณ มันไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะเสียงกระซิบนั่น เข็มทิศนำทางนั่น มันมีอยู่จริง และมันรอการค้นพบจากคุณอยู่เสมอ ที่นี่ ณ ใจกลางระหว่างคิ้วของคุณ ประตูบานนั้นมีชื่อเรียกมาตั้งแต่โบราณกาลว่า ตาที่สาม วันนี้เราจะพาคุณเดินทางกลับเข้าข้างใน เพื่อค้นพบความลับของตัวคุณเอง และคลิปนี้เราไม่ได้แค่จะมาพูดถึงตำนานลึกลับ แต่เราจะพาคุณไปสัมผัสกับวิธีการปลุกพลัง ที่ทรงพลังที่สุดในตัวคุณให้ตื่นขึ้น พลังที่จะทำให้คุณมองเห็นโลกในมิติที่ลึกซึ้งกว่าเดิม พลังที่จะช่วยนำทางคุณในทุกการตัดสินใจของชีวิต เราจะมาทำความเข้าใจว่าตาที่สามคืออะไรกันแน่ เราจะมาดูสัญญาณที่จักรวาลกำลังส่งมาบอก ว่าประตูบานนี้ของคุณกำลังจะเปิดออก และที่สำคัญที่สุด เราจะมอบเครื่องมือที่ปลอดภัยและทำได้จริง เพื่อให้คุณได้เริ่มปลุกสัญชาตญาณและการหยั่งรู้นี้ด้วยตัวเอง ถ้าหัวใจของคุณสั่นสะเทือน ถ้าจิตวิญญาณของคุณกำลังร่ำร้องหาคำตอบ นี่คือสัญญาณที่ส่งมาถึงคุณแล้ว มาร่วมเดินทางครั้งนี้ไปพร้อมกัน ตาที่สามคืออะไร ในมุมมองของวิทยาศาสตร์และจิตวิญญาณ หากเราจะพูดถึงตาที่สาม เราต้องมองผ่านเลนส์สองบานที่ดูแตกต่าง แต่กลับสะท้อนภาพเดียวกันได้อย่างน่าอัศจรรย์ ในมุมมองของจิตวิญญาณ ศาสตร์โบราณจากตะวันออก เรียกสิ่งนี้ว่า อาชัญญะจักระ หรือจักระที่หก ศูนย์บัญชาการแห่งปัญญาญาณ มันไม่ใช่ดวงตาที่มองเห็นวัตถุ แต่เป็นดวงตาที่มองเห็นความจริง เป็นประตูที่เชื่อมโลกวัตถุที่คุณสัมผัสได้ เข้ากับโลกแห่งพลังงานและจิตสำนึกที่คุณรู้สึกได้จากข้างใน มันคือดวงตาที่มองทะลุภาพลวงตา ของความกลัว ความสับสน และความวุ่นวาย เพื่อนำทางคุณไปสู่ความกระจ่างแจ้งและความสงบที่แท้จริง ทว่าเรื่องราวไม่ได้หยุดอยู่แค่ในคัมภีร์โบราณ เพราะเมื่อวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เดินทางเข้าไปสำรวจจักรวาลที่ซับซ้อนที่สุด นั่นคือสมองของมนุษย์ พวกเขาก็ได้พบกับอวัยวะเล็กๆชิ้นหนึ่ง ที่ซ่อนตัวอยู่ใจกลางสมอง มีรูปร่างคล้ายเมล็ดสน และมีชื่อว่าต่อมไพเนียล มันน่าทึ่งมากว่าที่ตำแหน่งของต่อมนี้ในสมองของเราอยู่ตรงกับตำแหน่งของตาที่สามพอดิบพอดี ซึ่งต่อมไพเนียลนี้มีความไวต่อแสงสว่างอย่างมาก มันคือนาฬิกาชีวภาพที่ควบคุมวงจรการตื่นและการหลับไหลของเรา แต่ลึกลงไปกว่านั้น นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างเรเน่เดสคาร์ตถึงกับเคยกล่าวไว้ว่า ที่นี่คือที่สถิตหลักของจิตวิญญาณ ดังนั้นการเราพูดถึงตาที่สาม เราไม่ได้กำลังพูดถึงเรื่องเหนือธรรมชาติที่ไกลตัวเลย แต่เรากำลังพูดถึงกล้ามเนื้อแห่งสัญชาตญาณที่เราทุกคนมีอยู่แล้ว ซึ่งมีจุดเชื่อมต่อทางกายภาพผ่านต่อมไพเนียลที่ทรงพลังนี้นี่เอง มันคือสะพานที่จะเชื่อมโยงสิ่งที่เรารู้สึก เข้ากับสิ่งที่วิทยาศาสตร์กำลังเริ่มค้นพบ ประโยชน์ของการเปิดตาที่สามแล้วการเดินทางเพื่อปลุกดวงตาที่สามดวงนี้ให้ตื่นขึ้น มันจะมอบของขวัญอะไรให้กับชีวิตของคุณบ้าง ลองจินตนาการดูว่า ถ้าจากนี้ไป ทุกครั้งที่คุณต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญ คุณจะมีเข็มทิศนำทางส่วนตัวที่แม่นยำที่สุดอยู่ข้างใน สัญชาตญาณของคุณจะเฉียบคมขึ้น เสียงกระซิบในใจจะดังและชัดเจนกว่าที่เคย คุณจะรู้ว่าทางไหนคือทางที่ใช่สำหรับคุณ โดยไม่ต้องรอให้ใครมาบอก ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายของโลกภายนอก คุณจะสามารถมองเห็นภาพรวมของชีวิตได้ชัดเจนขึ้น เหมือนได้ขึ้นไปยืนอยู่บนยอดเขา แล้วมองเห็นเส้นทางทั้งหมด ความกังวลเล็กๆน้อยๆที่เคยบดบังทัศนวิสัยจะค่อยๆเลือนหายไป คุณจะเข้าใจปัญหาและมองเห็นทางออกอย่างง่ายดาย บ่อน้ำแห่งความคิดสร้างสรรค์ที่เคยแห้งเหือดจะกลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้ง คุณจะเชื่อมต่อกับแหล่งของไอเดียใหม่ๆ ที่พรั่งพรูออกมาจากภายใน ไม่ว่าคุณจะเป็นศิลปิน นักเขียน หรือทำงานอะไรก็ตาม คุณจะสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่มาจากแก่นแท้ของจิตวิญญาณ และที่สำคัญที่สุด ความกลัวที่เคยเกาะกุมหัวใจคุณจะค่อยๆคคลายลง เมื่อคุณเริ่มมองเห็นว่าทุกสรรพสิ่งล้วนเชื่อมโยงกัน คุณจะเข้าใจว่าคุณไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว คุณคือส่วนหนึ่งของจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสงบสุขที่แท้จริง คือการได้พบกับจุดมุ่งหมาย และได้กลับบ้านสู่ตัวตนที่สูงส่งที่สุดของคุณเอง ห้าสัญญาณเตือนว่าตาที่สามของคุณกำลังจะเปิด บางทีการเดินทางครั้งนี้อาจเริ่มต้นขึ้นในตัวคุณแล้วโดยไม่รู้ตัว จักรวาลมักจะส่งสัญญาณบางอย่างมาบอกเราเสมอ เมื่อเราพร้อมที่จะก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้น ลองเงี่ยหูฟัง ลองสังเกตความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนในร่างกายและจิตใจของคุณ นี่คือห้าสัญญาณที่กำลังบอกว่า ประตูสู่ดวงตาที่สามของคุณกำลังจะแง้มเปิดออก หนึ่ง คุณรู้สึกถึงแรงกดเบาๆ หรือการสั่นสะเทือนเล็กน้อยบริเวณหว่างคิ้ว มันอาจจะเกิดขึ้นตอนที่คุณกำลังผ่อนคลาย หรือกำลังทำสมาธิ ไม่ต้องตกใจ นี่คือสัญญาณทางกายภาพที่ชัดเจนที่สุด เหมือนมีใครบางคนกำลังเอานิ้วมาแตะปลุกคุณเบาๆ เพื่อบอกว่า ถึงเวลาแล้วนะ สอง ลางสังหรณ์ของคุณเริ่มทำงานบ่อยขึ้น และแม่นยำขึ้นอย่างน่าประหลาด คุณอาจจะนึกถึงใครบางคน แล้วคนนั้นก็โทรเข้ามาทันที หรือรู้สึกไม่อยากไปที่ไหนสักแห่ง แล้วก็มารู้ทีหลังว่ามีเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นจริงๆ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการที่คลื่นพลังงานของคุณกำลังปรับจูนเข้ากับคลื่นของจักรวาล สาม โลกในความฝันของคุณเริ่มมีสีสันและชัดเจนกว่าที่เคย คุณอาจจะจำเรื่องราวในฝันได้เป็นฉากๆ หรือบางครั้งคุณอาจจะรู้ตัวว่ากำลังฝันอยู่ ความฝันคือภาษาที่จิตใต้สำนึกใช้สื่อสารกับเรา เมื่อประตูบานนี้เริ่มเปิด โลกแห่งความฝันจะกลายเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ และการค้นพบที่ทรงพลัง สี่ คุณอาจจะรู้สึกว่าประสาทสัมผัสของคุณไวขึ้น แสงแดดอาจจะดูสว่างกว่าปกติ หรือคุณอาจจะได้ยินเสียงในคลื่นความถี่ที่คนอื่นไม่ได้ยิน คุณเริ่มสัมผัสถึงพลังงานของผู้คน และสถานที่ต่างๆ ได้อย่างชัดเจน นี่คือการที่ระบบรับรู้ของคุณกำลังถูกยกระดับให้ละเอียดอ่อนมากขึ้น และ ห้า คุณเริ่มเห็นความบังเอิญที่มีความหมายบ่อยขึ้นในชีวิตประจำวัน อาจจะเป็นการเห็นตัวเลขซ้ำๆบนนาฬิกา เช่น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หรือ สองสองสอง หรือกำลังคิดหาคำตอบบางอย่าง แล้วก็มีคนพูดถึงเรื่องนั้นขึ้นมาพอดี สิ่งเหล่านี้เรียกว่า synchronicity มันคือภาษาที่จักรวาลใช้ยืนยันกับคุณว่า คุณกำลังเดินมาถูกทางแล้ว จงก้าวต่อไป ห้า วิธีฝึกเพื่อกระตุ้นตาที่สามอย่างปลอดภัย และแล้วก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดของการเดินทางครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การรับรู้ แต่คือการลงมือปฏิบัติ เราจะมอบกุญแจห้าดอกให้คุณ เพื่อใช้ไขประตูสู่ดวงตาที่สามของคุณ อย่างค่อยเป็นค่อยไป อย่างอ่อนโยนและปลอดภัย กุญแจดอกแรกคือความสงบนิ่งผ่านการทำสมาธิ ไม่ต้องซับซ้อนเลย แค่นั่งในที่ที่สงบ หลับตาลงเบาๆ แล้วหายใจเข้าให้ลึกที่สุด หายใจออกให้ยาวที่สุด จากนั้นแค่ลองนำความรู้สึกทั้งหมดของคุณ ไปรับรู้ถึงพื้นที่ว่างระหว่างคิ้ว ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องจ้องมอง แค่รับรู้ถึงการมีอยู่ของมัน หรือถ้ามันยากไป ลองจินตนาการว่า มีแสงสีครามเข้มเหมือนท้องฟ้ายามค่ำคืนกำลังส่องสว่างอย่างนุ่มนวลอยู่ตรงนั้น เริ่มต้นแค่วันละห้านาทีก็เพียงพอแล้ว นี่คือการฝึกสร้างความสัมพันธ์กับตัวตนภายในของคุณ กุญแจดอกที่สองคือการเชื่อมต่อกับธรรมชาติ ลองพาตัวเองไปอาบแสงแดดยามเช้า หรือเดินเท้าเปล่าบนผืนหญ้าที่ชุ่มน้ำช้าง ลองเงยหน้ามองดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ แล้วปล่อยให้แสงนวลของจันทร์อาบร่างกายของคุณ แสงจากธรรมชาติคืออาหารที่บริสุทธิ์ที่สุดสำหรับต่อมไพเนียล มันช่วยชำระล้างและปลุกพลังที่หลับไหล ให้ตื่นขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด กุญแจดอกที่สามคือการเลือกรับประทาน ร่างกายของคุณคือวิหาร สิ่งที่คุณนำเข้าไป ย่อมส่งผลต่อพลังงานภายใน ลองค่อยๆลดอาหารแปรรูป น้ำตาลและสารเคมีที่ไม่จำเป็น แล้วเพิ่มอาหารที่เปี่ยมด้วยพลังชีวิตเข้าไปแทน ผักใบเขียวเข้ม ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ หรือแม้แต่ดาร์กช็อกโกแลตบริสุทธิ์ การทำเช่นนี้ ก็เหมือนกับการขัดกระจกที่ขุ่นมัว ให้กลับมาใสสะอาดอีกครั้ง และกุญแจดอกที่สี่คือการอาบคลื่นเสียงบำบัด เสียงคือแรงสั่นสะเทือนที่สามารถปรับจูนพลังงานของเราได้ ลองเปิดฟังคลื่นความถี่ที่ออกแบบมาเพื่อกระตุ้นจักระที่หกโดยเฉพาะ อย่างเช่น คลื่นความถี่ เก้าร้อยหกสิบสาม เฮิรตซ์ หรือที่เรียกว่าคลื่นความถี่แห่งพระเจ้า ปล่อยให้เสียงนำทางคุณเข้าสู่สมาธิที่ลึกขึ้น หรือเปิดฟังเบาๆก่อนนอน เพื่อให้คลื่นเสียงได้ทำงานกับจิตใต้สำนึกของคุณ ในยามที่คุณหลับไหล และกุญแจดอกสุดท้ายคือการจดบันทึก เตรียมสมุดเล่มหนึ่งไว้ข้างเตียงนอนของคุณ ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นก่อนที่จะทำสิ่งอื่นใด ให้รีบจดบันทึกความฝันที่คุณจำได้ ไม่ว่ามันจะดูไร้สาระแค่ไหนก็ตาม และในระหว่างวันเมื่อมีลางสังหรณ์หรือความคิดใดแวบเข้ามา ให้จดมันเอาไว้ การทำเช่นนี้คือการที่คุณกำลังส่งสารกลับไปยังจักรวาล และจิตใต้สำนึกของคุณว่า ฉันพร้อมแล้ว ฉันพร้อมที่จะรับฟังแล้ว ก่อนที่เราจะเดินทางกันต่อ มีความจริงบางอย่างที่เราอยากให้คุณได้เข้าใจ เพื่อให้การเดินทางครั้งนี้เป็นไปอย่างราบรื่นและสวยงาม สิ่งแรกที่ต้องจำไว้เสมอ คือการเดินทางเข้าสู่ภายใน ไม่ใช่การแข่งขัน อย่าเร่งรีบ อย่าบังคับ อย่าคาดหวังว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน พลังนี้จะตื่นขึ้นก็ต่อเมื่อคุณพร้อม และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมของมันเท่านั้น จงไว้วางใจในกระบวนการและอ่อนโยนกับตัวเองให้มากที่สุด หากวันใดที่คุณรู้สึกมึนงง สับสน หรือรู้สึกเหมือนเท้าไม่ติดดิน นั่นคือสัญญาณว่าพลังงานของคุณกำลังลอยสูงเกินไป จงกลับมาอยู่กับร่างกาย กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ ง่ายที่สุดคือการเดินเท้าเปล่าบนพื้นดินหรือพื้นหญ้า ให้พลังงานของผืนโลกช่วยดึงคุณกลับมาสู่สมดุลที่เรียกว่าการ grounding และสิ่งที่สำคัญที่สุด การเปิดตาที่สามไม่ใช่เรื่องน่ากลัว มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเห็นภาพที่น่าตกใจหรือสิ่งลี้ลับเสมอไป สำหรับคนส่วนใหญ่แล้ว มันคือการตื่นขึ้นมาเห็นความจริงที่แตกต่างออกไป คือการเข้าใจโลกในมุมที่ลึกซึ้งขึ้น คือการมองเห็นความเชื่อมโยงในทุกสรรพสิ่ง เป็นการเปลี่ยนจากการมองด้วยตาไปสู่การมองด้วยหัวใจและปัญญาญาณ จงเชื่อมั่นเถอะว่าจิตวิญญาณของคุณจะนำพาสิ่งที่คุณรับมือไหวมาให้เสมอ และไม่มีอะไรที่จะทรงพลังไปกว่าความรัก และความเข้าใจที่คุณมีกับตัวเองในการเดินทางครั้งนี้ สุดท้ายนี้สิ่งที่เราอยากจะบอกกับคุณก็คือ ดวงตาที่สาม เข็มทิศนำทางนี้ ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องไปตามหาจากที่ไหนไกล มันไม่ใช่ของขวัญจากฟ้าหรือพลังพิเศษสำหรับคนบางกลุ่ม แต่มันคือสมบัติล้ำค่าที่อยู่กับคุณมาตั้งแต่ลมหายใจแรก มันคือสิทธิ์โดยกำเนิดที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเราทุกคน รอคอยวันที่จะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง การเดินทางทั้งหมดที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้ มันคือการเดินกลับบ้าน กลับไปเชื่อมต่อกับปัญญาญาณที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคุณเสมอมา เพื่อที่คุณจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ อย่างกล้าหาญ และเปี่ยมด้วยความหมาย เพื่อที่คุณจะได้เป็นแสงสว่างให้กับตัวเองและโลกใบนี้ ตอนนี้เราอยากจะได้ยินเรื่องราวของคุณบ้าง คุณเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับลางสังหรณ์ ความฝันที่ชัดเจน หรือสัญญาณใด ๆ ที่จักรวาลส่งมาถึงคุณบ้างไหม โปรดแบ่งปันเรื่องราวของคุณในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ เพราะทุกเรื่องราวที่ถูกแบ่งปัน คือการจุดประกายความหวัง และแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนอีกมากมาย และถ้าการเดินทางครั้งนี้สั่นสะเทือนหัวใจของคุณ หากคุณรู้สึกว่าได้กลับมาเชื่อมต่อกับบางสิ่งที่ขาดหายไป โปรดส่งต่อแสงสว่างนี้ออกไปด้วยการกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ และที่สำคัญที่สุด กด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่เราจะได้ร่วมเดินทางและเติบโตไปด้วยกันบนเส้นทางสายนี้ จงจำไว้เสมอว่าคำตอบที่คุณตามหาทั้งหมด ไม่ได้อยู่ข้างนอกนั่น แต่อยู่ข้างในนี้ตลอดมา